ปีที่แล้วจะบินไปญี่ปุ่นกลัวตาย
อืม
ผมก็บอกครับถ้าไม่รับถ้าตายอ่ะก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะพูดอะไรไม่ได้จริงๆนะสรุปอีกวันหนึ่งเตรียมตัวนู่นนี่นั่นอยู่ก็รับก่อนยังทำไม่ได้
อืม
ไม่เป็นไรค่อยๆว่ากันไปนี่ฉันก็ยังทำไม่ได้
แต่แต่หลักเชื่อในใจมีแล้วไง
ใช่อย่างน้อยเนี่ยขอกุญแจดอกนั้นก่อน
อืม ตรงนั้นเป็นสำคัญ
ได้คลิปของอาจารย์นมินของอาจารย์ชริฟนั่นแหละครับว่าโอเคทำรับนี่มันง่ายนะ
อืม
มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะเพราะว่าแกกลัวเนาะฮิญาบใส่ไม่ได้แกไม่ชอบออกไปไหนแกกลัวการเปลี่ยนแปลง
ความยากลำบาก
กลัวนู่นกลัวนี่มารับก่อนได้
อืม
ด้วยเหตุผล1 2 3 4 5นะโอเคไหมแล้วแกก็ส่งไปปั๊บก็บ้านรับเถอะรับเถอะ
อืม โห
กลัวครับแกก็กลัวตายเหมือนกัน
อ๋อสุดท้ายคุณแม่รับใช่ไหม
รับครับ
อันฮัมดุลิลละฮัมดุลิล
แล้วก็ ภรรยา
อืม
ก็บอกกันนะตอนแรกก็
อืม
what เอาจริงๆก็สงสารเขาระดับหนึ่งนะเพราะว่ามาปั๊บผมรับกับพวกพี่นุชปั๊บผมโทรหาแม่ปั๊บผมไปบอกแกเลยในห้องมิน รับแล้ว
อืม
ผมไม่ได้พูดอะไรกับแกเลยนะหน้าก็เหวอครับแต่ว่าด้วยความที่ผมเนี่ยกับคนในครอบครัวเนี่ยเขารู้ว่าผมอะโอเคหัวดี
อืม อืม
ฉลาดมีอะไรมีเหตุผลมีตรรกะนู่นนี่นั่นไม่
อืม คือไม่ใช่ว่าจะโดนใครมาหลอกอะไรง่ายๆ
ใช่ไม่โง่อยู่แล้วไม่โง่อยู่แล้ว
คิดเป็นคนคิดเยอะ
บอกภรรยาไปครับแล้วก็ผมว่าเรื่องความยากน่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าคือภรรยายังเป็นผู้ปฏิเสธอยู่แล้วก็ผมเป็นมุสลิมแล้ว
ครับ อืม
แต่พอเล่าไปแกเชื่อนะครับ
อืม
เชื่อผมก่อนแล้วข้อแรก
อืม
เชื่อผมก่อนเพราะว่าผมเป็นอะไรที่ศึกษาค่อนข้างเยอะแล้วก็พอพูดไปพูดมาเชื่อแหละแต่ไม่กล้ารับเหมือนกัน
อืม อืม
ไม่กล้ารับเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ตอนปีที่แล้วจะบินไปญี่ปุ่นกลัวตาย
อืม
ผมก็บอกครับถ้าไม่รับถ้าตายอ่ะก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะพูดอะไรไม่ได้จริงๆนะสรุปอีกวันหนึ่งเตรียมตัวนู่นนี่นั่นอยู่ก็รับก่อนยังทำไม่ได้
อืม
ไม่เป็นไรค่อยๆว่ากันไปนี่ฉันก็ยังทำไม่ได้
อืม แต่หลักเชื่อในใจมีแล้วไง
ใช่อย่างน้อยเนี่ย
อืม ตรงนั้นเป็นสำคัญ
ขอกุญแจดอกนั้นก่อนกุญแจดอกที่ว่าแม้ว่าจะชุบตัวร้อนแรงขนาดไหนอย่างน้อยมีดอกเนี้ยอย่างน้อยได้เจอกัน
อย่าง อย่างน้อยตัวรอด
ใช่อย่างน้อยเอาตัวรอดก่อนแล้วก็อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์
ตัว ใช่ นี่แหละก็สุดท้ายก็รับมาเอากุญแจสำคัญก่อน
ใช่ ใช่โอเคละหมาดได้บ้างไม่ได้บ้างรอมฎอนเข้าก็อัลฮัมดุลิลลาห์
keyword สำคัญ อืม มันเป็นเรื่องรองลงมาละ
ใช่เป็นเรื่องรองลงมาแล้วก็ค่อยๆพยายามกันไปครับ